ขึ้นแล้วลง
เธอเป็นคน ที่ทำ
ตีดำ
กลัวฝนจางเธอเปียกปอนไป
เหมือนเดิม
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน
อย่
อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู
หายใจ
ลองหาทางสู้กับฝน
ประมาณเนี้ย
เอาคีย์นี้แหละครับ หรือว่าจะลด
ต้องแหกปากครับ
อ่ะ
ถึง
ลองหาทางสู้กับฝน
เฮ้ย
ฝน
ได้
ตาดีดาตาดีดา
ลองหาทางสู้กับฝน
คำว่าฝนน่ะไม่เห็นอ๋อเราหลบของเมื่อกี้
ฝน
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 นึกเอาสโลใส่นิดนึง
ฝน
ฝน
แล้วปิดนะหนู
ฝน
นี่
ตื้อ ตื้อ
เพราะว่าตอนแรกเนื้อมันต่ำนะอย่าลืม
ฝน
ใช่
ครับ
อย่าลำนะโผล่มาได้กลายเป็น
เหตุใดเมื่อความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครลองปลอบตัวเอง
ขึ้นมานิดนึง
ตั้งข้อแม้ รักที่มากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง
นิดเดียว
ฉันกฎเกณฑ์จะวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ
หายใจ
เธอเห็นใคร
หายใจ
ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง
มันมีแค่โน้ตเดียวเองอะ
ตาดีดาตาดีดา
เนี่ยคำว่า
ตัวเอง
ตัวไม่ตัวลดน้ำหนักเสียง
ยายถึงต้องหลอกตัวเอง
ยังได้เลย
ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง
อย่าเป็นตัวเอง มันใหญ่ทั้งคู่
ตัวเอง ยายถึงต้องหลอกตัวเอง
เอาไงหรือจะลดครึ่งหนึ่ง
ใหญ่ถึงต้องหลอกตัว
ลองดู ให้เห็น ลอง ได้ลูกได้
เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล
ได้ครับ
เหตุอันใดเธอเคยคิดรู้หรือไม่ ใครลองปลอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักที่มากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์จะวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดกลัว กลางคืนแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอไปปอน ไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู
หายใจ
ลองหาทางสู้กับฝน
เอาไงให้เลือกแค่สองคีย์
สบายขึ้นไหม คนนี้เขายืนร้องแล้วเล่นกีตาร์ ยืนร้องเลือกไม่ลดกว่านี้อยู่แล้วล่ะ
กับฝนอันนี้แหละครับ
เอาไป
ไม่รู้อะเป็นพี่ชอบคีย์แรกอะ
ที่อันแรกใช่ไหม
เอาละครับ
อันนี้มันฟังแล้วมันหม่นๆแบบ พี่ฟังแล้วมัน ไม่มันหม่นๆยังไงไม่รู้อะ
ขอฮุกหน่อยครับใจที่หากเธอเนี่ยครับต้องฮุกหน่อยหากเธอครับ
คี ย์เดิมใช่ไหม คีย์ปกติ
ใช่ครับ
ลองเช็คอีกที
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ
อย่าเครียดสบายสบาย
อย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
อ่ะอีกคีย์อีกคีย์นึง
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
อันนี้คีย์อะไรนะตัวนี้ลดเหรอครับ
ลดอันนี้ลด
ใช่
เอาคีย์แรกเลย
อ่ะ
<laughs> ไม่เพราะว่าตอนแรกมันจมไป
ครับ
แค่นิดเดียวเองลูกแค่คำเดียวเลยกับฝน
ก็ฝน มันถึงอยู่แต่ไม่ฝึก
ฝน เติมสระโอนิดนึง
เอาไงแล้วแต่เราเอาไง
ครับ
ต้นฉบับ
เอาเลขสี่หรือว่าอะไร
เอาอันต้นฉบับครับ
ต้นฉบับดีกว่า
โอเค
ลอ
ต้นฉบับดีกว่า
งหาทางสู้กับฝน
ลองฝึกลองร้องดู
ครับ
ไม่ลดลองกับลองหาทางสู้กับ
ลองหาทางสู้กับ ลองหาทางสู้
ลองหาทางสู้กับฝน
แล้วเราเล่นกีตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ว่าคีย์ original อ่ะ
ง่าย
มันกว่า
ครับ
ง่ายกว่า
position มันง่ายกว่า
ใช่
ไม่เปลี่ยนคีย์อีก
ใช่แล้วถ้าเราลดนี้อีกเดี๋ยวพอวง
อันนี้ลดครึ่งเสียงเหรอครับ
ไม่ได้ลดนะครับ original
ไม่ต้นฉบับเลย
ไม่ทีแรกลดครึ่งครับ
ตอนไหนเอ่ย
อ๋ออัน
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับอันที่สอง
ต้นฉบับ
ต้นฉบับอันที่สองลบหนึ่ง
อันที่สองมันลดหนึ่ง
ลบ
ใช่
หนึ่งเอาครึ่งเสียง
ลบหนึ่งแต่ว่าคีย์ถ้าลบมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพะวง
กีตาร์ป่ะ
position คอร์ดด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถึงถ้าเบอร์ลบแล้วมันตั้ง E flat ก็ได้ครับจับตรงเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เอา
ก็แล้วแต่เราแล้วแต่เรา
เอาอันแรก
แล้วแต่เราแหละไงก็ได้
เอาอันแรกเอาแรก
เชื่อ sense แรกลูก
เอาแรกครับ
เชื่อ sense แรก
เอาแรก
นะป่ะนะ
อ่ะโอเค
พี่เทมาครับ ตัวเดียวถังทำได้
ครับเลยนะ
ฮะฮะ ฮะ